แน่นอนนี่คือตอนแรกของเรื่องที่คุณร้องขอในภาษาไทยพร้อม intro ที่ดึงดูดใจ เธอติดคุก7 ปี เพราะเขากลับแต่งงานกับน้องสาวเธอและมีลูกด้วยกัน2 คนจากนั้นเรื่องนี้ก็ กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดได้ ในวันที่ศาลตัดสินให้พิมดารับโทษจำคุก7 ปีในคดีที่เธอปฏิเสธมาตลอดว่าเธอไม่ได้ทำทุกคนในห้องพิจารณาต่างนิ่งเงียบแต่สิ่งที่เธอจดจำได้ไม่มีวันลืมคือแววตาของเขาภัทรพลคนรักของเธอในตอนนั้นที่ไม่แม้แต่จะสบตาเธอในวินาทีที่เธอถูกพาตัวออกไปจากห้อง เธอเงียบตลอดการพิจารณารับผิดแทนเขาอย่างไม่ปริปากบ่นเพราะเธอรักเขาอย่างหมดหัวใจและเชื่อว่าเขาจะรอเธอ แต่เมื่อวันหนึ่งเธอได้ข่าวจากนักโทษหญิงอีกคนที่เพิ่งเข้ามาว่าภัทรพลได้แต่งงานแล้วและเจ้าสาวของเขาคือพลอยไพลินน้องสาวแท้ๆของเธอเอง เธอไม่อยากเชื่อรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจพลอยไพลินเคยมาเยี่ยมเธอในช่วงปีแรกพูดว่ารู้สึกเสียใจที่พี่สาวต้องตกอยู่ในสภาพนี้แต่หลังจากนั้นเธอก็ไม่เคยโผล่มาอีกเลยและตอนนี้เธอกลับกลายเป็นภรรยาของคนที่พิมดายอมเสียอิสรภาพเพื่อเขา พิมดาใช้เวลา7 ปีหลังกรงขังในการฟื้นฟูหัวใจที่บอบช้ำฝึกฝนตนเองอ่านหนังสือกฎหมายทำงานในเรือนจำและวางแผนว่าเมื่อออกไปเธอจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป วันที่เธอก้าวออกมาจากเรือนจำท้องฟ้าแจ่มใสแต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยเมฆหมอกเธอไม่ได้ต้องการแก้แค้นแต่เธอจะไม่ยอมให้เรื่องราวนี้จบแบบที่ทุกคนคิดว่าเธอจะยอมเงียบหายไป พิมดากลับมาที่บ้านเกิดโดยเงียบๆไม่มีใครรู้ว่าเธอกลับมาเธอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนบุคลิกใช้เวลาไม่นานก็ได้งานในสำนักงานกฎหมายเล็กๆที่เจ้าของเห็นความสามารถของเธอจากประวัติในเรือนจำในเวลาไม่นานเธอก็พบว่าภัทรพลมีบริษัทเล็กๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่เริ่มเติบโตและพลอยไพลินภรรยาของเขากลายเป็นคนมีชื่อเสียงในแวดวงธุรกิจครอบครัว เธอเริ่มเข้าไปใกล้ช้าๆและเงียบๆใช้ชื่อใหม่ว่ารสาเธอเริ่มแทรกซึมเข้าไปในโลกของเขาทำให้พวกเขาเริ่มได้ยินชื่อเธอจากวงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของภัทรพลโดยไม่รู้ว่าเธอคือพิมดา ต่อไหม ไม่นานนักรสาก็ได้รับเชิญไปร่วมงานสัมมนาธุรกิจอสังหาซึ่งมีบริษัทของภัทรพลเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักเธอสวมชุดสูทสีควันบุหรี่ผูกผมเรียบหรูใบหน้าแต่งอย่างพิถีพิถันเธอเดินอย่างมั่นใจเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงที่เต็มไปด้วยวัยนักธุรกิจระดับกลางถึงสูงหลายคนรู้จักเธอในชื่อใหม่ไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเบื้องหลังใบหน้าเรียบเฉยนั่นคือหญิงสาวที่เคยรับโทษจำคุกแทนชายที่ยืนอยู่หลังไมโครโฟน ภัทรพลยังหล่อเหลาเหมือนเดิม แต่แววตาของเขาหม่นลงเล็กน้อยดวงหน้ามีร่องรอยเหนื่อยล้าเล็กน้อยจากการเป็นหัวหน้าครอบครัวและนักธุรกิจที่กำลังไต่เต้าเขาพูดจาฉะฉานพูดถึงอนาคตของการพัฒนาเมืองและความโปร่งใสในธุรกิจอย่างภาคภูมิใจรสาฟังอยู่เงียบๆแทบจะหัวเราะเมื่อเขาพูดถึงความซื่อสัตย์คำที่เขาไม่สมควรได้พูดออกมาเลย หลังจบงานเธอเข้าไปพูดคุยกับผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทภัทรพลเธอแนะนำตัวว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายอิสระที่สนใจร่วมมือในโครงการใหม่แววตาแห่งความมั่นใจและคำพูดที่เฉียบแหลมของเธอทำให้ไม่มีใครสงสัยในตัวตนจริงของเธอเลย 1 สัปดาห์ต่อมา เธอได้รับการติดต่อจากบริษัทของภัทรพลให้เข้าร่วมเป็นที่ปรึกษาในโครงการจัดซื้อที่ดินรสาแกล้งทำทีลังเลก่อนจะตอบตกลงในที่สุด ในวันประชุมทีมเธอเดินเข้าสำนักงานใหญ่ของบริษัทครั้งแรกสีหน้าของภัทรพลเมื่อเห็นเธอครั้งแรกเต็มไปด้วยความไม่คุ้นเคยเขายิ้มและยื่นมือมาตามมารยาททางธุรกิจเธอจับมือนั้นและสบตาเขานิ่ง ยินดีที่ได้ร่วมงานกันค่ะคุณภัทรเสียงเธอราบเรียบและมั่นคงไม่มีอะไรสั่นไหวเลย เขาเงียบไปชั่วครู่คล้ายกับกำลังพยายามนึกว่ารู้จักเธอจากที่ไหนหรือไม่แต่สุดท้ายก็ปล่อยผ่านไปรสาเล่นบทของเธอได้อย่างแนบเนียนเธอเป็นมืออาชีพในทุกการประชุมเธอให้คำแนะนำทางกฎหมายที่เฉียบขาดและมีประสิทธิภาพจนได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารบริษัทอย่างรวดเร็ว แต่ในเบื้องหลังทุกครั้งที่ภัทรพลยิ้มกับเธอเธอรู้สึกถึงไฟที่ลุกไหม้ในอกและยิ่งเมื่อเธอเห็นพลอยไพลินเดินเข้ามาในออฟฟิศในวันหนึ่งอุ้มลูกสาวคนเล็กในอ้อมแขนมืออีกข้างจูงลูกชายวัย5 ขวบรสาก็ต้องกัดฟันแน่นเพื่อควบคุมสีหน้า พลอยไพลินดูสวยขึ้นกว่าสมัยก่อนใบหน้ามีแววของผู้หญิงที่ได้รับทุกสิ่งที่ต้องการในชีวิตรสาจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งน้องสาวเคยพูดว่าพี่พิมพ์ถึงยังไงพัดก็เลือกพี่นะคำพูดที่ตอนนั้นเธอเชื่อสนิทใจแต่ในวันนี้มันกลับกลายเป็นแค่คำโกหกที่โหดร้าย เธอเริ่มเก็บข้อมูลจากภายในบริษัทอย่างเงียบๆเอกสารหลายชุดเริ่มเผยให้เห็นความไม่ชอบมาพากลในการทำบัญชีและการจัดสรรงบประมาณบางโครงการที่ผิดปกติเธอไม่ได้รีบร้อนเปิดโปงเธอรู้ว่าเกมนี้ต้องใช้เวลาและความอดทน เวลาผ่านไปอีก1 เดือนภัทรพลเริ่มสนใจในตัวเธอมากขึ้นเขาชอบถามความคิดเห็นเธอบ่อยๆและเริ่มชวนเธอไปงานเลี้ยงนอกเวลางานเธอรับคำเชิญอย่างนุ่มนวลแต่คงระยะห่างอย่างมืออาชีพเขาไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้นคือหญิงที่เคยยอมติดคุกแทนเขาและคือคนที่เขาเคยทรยศอย่างเลือดเย็น วันหนึ่งเธอได้รับโทรศัพท์ลับจากผู้ช่วยผู้บริหารที่รู้สึกผิดกับการที่บริษัทกำลังมีการฟอกเงินผ่านโครงการปลอม เธอขอบคุณผู้ช่วยคนนั้นและนัดพบกันในคาเฟ่เงียบๆเพื่อรับเอกสารหลักฐานทั้งหมด เมื่อเธอกลับถึงบ้านในคืนนั้นรสานั่งจ้องแฟ้มสีดำที่เต็มไปด้วยข้อมูลลับของบริษัทภัทรพลมือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เพราะความกลัวเป็นเพราะความตื่นเต้นความรู้สึกของการได้กลับมาควบคุมเรื่องราวของเธออีกครั้ง เธอลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังเมืองที่สว่างไสวเบื้องล่างดวงตาของเธอนิ่งแต่เต็มไปด้วยเปลวเพลิงเธอรู้ดีว่านี่แค่จุดเริ่มต้นยังมีอีกหลายชั้นที่ต้องเปิดเผยยังมีอีกหลายสิ่งที่ภัทรพลและพลอยไพพลินต้องชดใช้ เธอจะไม่เร่งรัดเพราะการล้างแค้นที่แท้จริงต้องแนบเนียนลึกและเงียบงันที่สุด และคืนนี้เธอเพิ่งเริ่มวางหมากตัวแรกเท่านั้น เช้าวันต่อมารสาแต่งตัวเรียบหรูตามแบบฉบับของเธอผมถูกรวบไว้อย่างประณีตแต่งหน้าบางๆเผยให้เห็นความมั่นใจในดวงตาเธอเดินเข้าออฟฟิศโดยไม่แสดงพิรุธใดๆในขณะที่ภายในใจนั้นเต็มไปด้วยความคิดนับพันที่วิ่งวุ่นไปมาเรื่องราวทั้งหมดที่เธอเตรียมไว้เริ่มเข้าที่เข้าทางและเธอกำลังจะขยับหมากตัวถัดไปในแผนการที่ใช้เวลาถึง7 ปีในการวางรากฐาน ระหว่างการประชุมโครงการจัดซื้อที่ดินครั้งล่าสุดเธอยื่นข้อเสนอในการว่าจ้างบริษัทตรวจสอบภายนอกเข้ามาเพื่อสร้างความโปร่งใสโดยให้เหตุผลว่าบริษัทกำลังขยายตัวและควรมีระบบการตรวจสอบที่แข็งแรงกว่านี้ภัทรพลลังเลเล็กน้อยแต่ด้วยแรงกดดันจากกรรมการผู้บริหารคนอื่นๆที่เริ่มเชื่อมั่นในรสาเขาจึงยอมรับในที่สุดโดยหารู้ไม่ว่าบริษัทตรวจสอบนั้นมีความเกี่ยวข้องกับอดีตอาจารย์ของรสาที่เรือนจำซึ่งเธอได้ติดต่อไว้ล่วงหน้าแล้วอย่างแนบเนียน ในอีกด้านหนึ่งรสาเริ่มเข้าหาพลอยไพลินอย่างค่อยเป็นค่อยไปเธอเจอพลอยไพลินในงานการกุศลเล็กๆที่เกี่ยวข้องกับสตรีและเด็กรสาใช้ชื่อรสาแนะนำตัวเป็นที่ปรึกษากฎหมายที่สนใจเข้าร่วมโครงการสนับสนุนเด็กยากไร้และไม่นานนักก็สามารถดึงความสนใจของพลอยไพลินได้ด้วยบุคลิกที่จริงใจและอบอุ่น พลอยไพลินไม่เคยจำเธอได้เลยไม่แม้แต่จะมีวี่แววของความระแวงเธอคงเชื่ออย่างเต็มที่ว่าพิมดานั้นเป็นแค่เรื่องที่ต้องลืมไปในอดีตเธอพูดถึงลูกๆด้วยแววตาเปล่งประกายและแม้จะพยายามไม่พูดถึงสามีมากนักรสาก็จับได้ว่าในน้ำเสียงของเธอนั้นมีรอยของความระแวงบางอย่าง คุณรสาเคยแต่งงานไหมคะพลอยไพลินถามขึ้นในบ่ายวันหนึ่งที่ทั้งคู่นั่งจิบชาอยู่ที่ร้านคาเฟ่เล็กๆเคยค่ะแต่ไม่ใช่ชีวิตที่ดีเท่าไหร่รสาตอบเรียบๆพลางยิ้มบางๆบางครั้งเราก็ทุ่มเทให้คนที่ไม่สมควรได้รับ พลอยไพลินชะงักไปชั่วครู่สีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อยเหมือนเธอรู้สึกบางอย่างแต่ก็รีบเปลี่ยนเรื่องพูดทันทีรสาสังเกตทุกอิริยาบถเล็กๆของน้องสาวและเริ่มเห็นรอยร้าวในความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับภัทรพลที่แทรกตัวอย่างเงียบงัน ในสัปดาห์ต่อมารายงานการตรวจสอบภายในชุดแรกจากบริษัทที่รสาจัดการนำเข้าก็เริ่มออกมาข้อมูลเริ่มเผยให้เห็นถึงความผิดปกติที่ซ่อนอยู่หลายปีการจัดซื้อที่ดินบางแปลงในราคาที่สูงเกินจริงการถ่ายโอนเงินระหว่างบัญชีที่ไม่มีเหตุผลรวมถึงการใช้ชื่อพนักงานบางคนเป็นตัวแทนการโอนโดยไม่ได้รับความยินยอม กรรมการบางคนเริ่มตั้งคำถามกับภัทรพลในการประชุมที่รสาก็เข้าร่วมเธอไม่พูดอะไรมากนะแค่ฟังด้วยสายตาเรียบเฉยและจดบันทึกลงในสมุดโน้ตของเธออย่างเป็นระบบข้อมูลทุกจุด เธอรู้ดีว่ามันจะนำไปสู่จุดใด หลังประชุมภัทรพลเดินตามเธอออกมาที่ลิฟต์ คุณรสาเขาเรียก เธอหันกลับไปมองคะ ผมเคยเจอคุณมาก่อนหรือเปล่าเขาถามพลางเพ่งมองใบหน้าเธอ อาจจะค่าโลกมันกลมเธอตอบพร้อมรอยยิ้มที่คล้ายจะบอกอะไรมากกว่านั้นแต่ไม่มากพอให้เขาจับได้ เขาหัวเราะเบาๆอย่างไม่แน่ใจคุณมีอะไรบางอย่างที่คุ้นตามากเลย บางทีเราอาจมีอดีตที่คล้ายกันก็ได้ค่ะรสาตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบแล้วเดินจากไปทิ้งให้เขายืนอยู่กับความรู้สึกแปลกๆที่เริ่มก่อกวนจิตใจ เมื่อเธอกลับถึงบ้านในคืนนั้นเธอเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาอ่านรายงานล่าสุดที่ผู้ช่วยผู้บริหารลับส่งมาให้บางเอกสารเริ่มเชื่อมโยงไปถึงการฟอกเงินระดับสากลที่อาจมีส่วนพัวพันกับพันธมิตรธุรกิจของพัฒพลจากต่างประเทศ เธอนั่งเงียบมือไล่ดูตัวเลขที่แทรกอยู่ในตารางอย่างใจเย็นรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเพียงเล็กน้อยเธอใกล้เข้าไปทุกทีแล้วใกล้จะถึงจุดที่ทุกอย่างจะเปิดเผยจุดที่ความจริงจะกลายเป็นไฟเผาทุกสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมาจากความลวง แต่เกมนี้ยังไม่จบและเธอยังมีไพ่ในมืออีกหลายใบที่ยังไม่ได้ใช้ คืนนี้เธอเพียงแค่ขีดเส้นใต้ชื่อหนึ่งในเอกสารอย่างเบามือชื่อที่เคยถูกฝังไว้ใต้พรมของความลับ ชื่อของคนที่เคยรับเงินเพื่อโกหกในศาลเมื่อ7 ปีก่อน ชื่อที่กำลังจะกลายเป็นประตูบานต่อไปสู่ความพังทลายทั้งหมดที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า ความเงียบในห้องพิจารณาคดีวันนี้ช่างแตกต่างจากเมื่อ7 ปีก่อนโดยสิ้นเชิงรสานั่งอยู่แถวหน้าสุดไม่ใช่ในฐานะจำเลยหากแต่เป็นผู้ร้องเรียนหลักในคดีทุจริตและฟอกเงินที่เกี่ยวข้องกับบริษัทภัทรพลและในวันนี้ภัทรพลกับพลอยไพลินไม่ได้นั่งข้างกันเหมือนที่เคยแต่ถูกแยกออกจากกันด้วยทนายของแต่ละฝ่ายและความเงียบงันระหว่างพวกเขาหนักเสียยิ่งกว่าเสียงคำพิพากษา เอกสารหลักฐานทั้งหมดที่รสาระวมมาตลอดหลายเดือนตั้งแต่บัญชีลับเส้นทางการเงินปลอมการถ่ายโอนทรัพย์สินแบบซ่อนเร้นไปจนถึงคำให้การของพนักงานที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือโดยไม่รู้ตัวทุกอย่างถูกนำเสนออย่างเป็นระบบและศาลก็รับฟังด้วยความสนใจ เมื่อผู้พิพากษาลงคำตัดสินเสียงแข็งและชัดเจนว่าภัทรพลมีความผิดฐานฟอกเงินรวมกับการยักยอกและใช้เอกสารเท็จเพื่อประโยชน์ส่วนตนต้องรับโทษจำคุก 18 ปีและให้คืนเงินทั้งหมดพร้อมปรับทางแพ่งอีกจำนวนมากพลอยไพลินในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดถูกตัดสินให้รับโทษรอลงอาญาและสั่งห้ามยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมทางธุรกิจเป็นเวลา10 ปี เสียงพึมพำของผู้คนในศาลดังขึ้นเบาๆขณะที่ภัทรพลหันมามองรสาครั้งสุดท้ายดวงตาของเขาเต็มไปด้วยคำถามเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอคือใครเธอไม่ได้บอกเขาไม่เคยเผยตัวว่าเธอคือพิมดาเพราะสำหรับเธอชัยชนะไม่ใช่การประกาศตัวว่าเป็นใครแต่มันคือการเห็นเขาพังทลายลงอย่างช้าๆโดยไม่แม้แต่จะรู้ว่าใครเป็นคนลากเขาลงมา เธอเพียงสบตาเขาอย่างสงบก่อนจะลุกขึ้นเดินออกจากห้องพิจารณาคดีท่ามกลางสายตานับร้อยที่จ้องมองไม่ใช่ด้วยความสงสารหรือสงสัยแต่ด้วยความเคารพเธอคือหญิงที่เอาชนะระบบที่เคยกลืนกินเธอไปในอดีต หลังจากวันนั้นข่าวเกี่ยวกับคดีพัดพลกลายเป็นพาดหัวในทุกช่องข่าวรายละเอียดของการทุจริตระดับสูงและเรื่องราวของหญิงนิรนามที่เปิดโปงทุกอย่างถูกพูดถึงทั่วทั้งประเทศแต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือพิมดาไม่มีแม้แต่เงาของอดีตนักโทษหญิงในตัวของรสาที่ผู้คนรู้จักเธอและทิ้งชื่อเก่าไปอย่างสมบูรณ์ทิ้งไว้เพียงเงาที่กลายเป็นตำนาน ในวันหนึ่งเธอได้รับจดหมายปึกหนึ่งจากทนายของภัทรพลมันเป็นจดหมายที่เขาเขียนจากในเรือนจำเป็นถ้อยคำที่เต็มไปด้วยคำขอโทษและคำถามเขาเริ่มเข้าใจบางสิ่งแต่ก็ยังไม่แน่ใจเขาขอเพียงคำเดียวคำอธิบาย เธอไม่ตอบไม่แม้แต่จะเปิดจดหมายนั้นเธอหยิบมันโยนลงถังขยะอย่างสงบนิ่งเพราะสำหรับเธอคำอธิบายใดๆไม่สามารถลบสิ่งที่เกิดขึ้นได้ความทรยศความเจ็บปวดความเงียบงันของเขาในวันที่เธอถูกตัดสินจำคุกไม่มีคำใดในโลกนี้ชดเชยได้ จากนั้นเธอก็ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆย้ายไปยังเมืองเล็กๆที่ชายฝั่งเปิดสำนักงานให้คำปรึกษากฎหมายเล็กๆที่ไม่หรูหราแต่เต็มไปด้วยความหมายเธอให้โอกาสอดีตนักโทษหญิงคนอื่นๆเข้ามาเรียนรู้และฝึกฝนมีผู้หญิงหลายคนที่เคยถูกทอดทิ้งได้กลับมาเป็นคนใหม่เพราะเธอ ทุกครั้งที่มีคนถามว่าเธอทำแบบนี้เพื่ออะไรเธอจะยิ้มและตอบเพียงว่าเพราะบางครั้งสิ่งที่เราสูญเสียไม่ได้หายไปเปล่าๆมันแค่เปลี่ยนไปเป็นพลัง ชีวิตของรสาไม่ได้จบด้วยการแก้แค้นแต่มันจบด้วยการเริ่มต้นใหม่บนเส้นทางที่เธอเลือกเองเป็นอิสระจากอดีตจากความรักที่ทำร้ายเธอและจากชื่อที่ผูกมัดเธอกับความทุกข์ เธอเคยติดคุกแทนคนที่เธอรักถูกหักหลังจากคนในครอบครัวถูกทำให้ไร้ตัวตน แต่สุดท้ายเธอกลับมายืนด้วยตนเองด้วยศักดิ์ศรีด้วยความสง่างามและด้วยหัวใจที่ไม่ต้องการคำยกย่องใดๆทั้งสิ้น แค่เพียงตัวเธอก็ยิ่งใหญ่พอแล้ว เสียงคลื่นกระทบฝั่งยังคงดังอยู่ในยามค่ำคืนเธอนั่งจิบชาร้อนริมระเบียงมองดวงจันทร์ที่สะท้อนในทะเลอย่างเงียบๆไม่มีน้ำตาไม่มีความแค้น มีเพียงความสงบที่เธอต่อสู้จนได้มันกลับมา และนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง